คือความเดือดร้อนของประชาชนช่วงนี้นะเราเนี่ย อดทนแล้วก็อดกลั้นแล้วก็ทนอดถึงที่สุดขาดทุนเราก็ยอมแต่ทีนี้ว่าทางรัฐบาลนะไม่เคยเหลียวแลเลยแม้แต่ไล่ตั้งแต่สสขึ้นไปพอเหยียบบ่าเราขึ้นไปได้เป็นสสได้เป็นรัฐมนตรีได้เป็นนายกคุณต้องเหลียวหลังมาดูพวกเราบ้างว่าการเป็นอยู่ของประชาชนเป็นยังไงไม่ใช่คุณเหยียบบ่าพวกเราไปคุณไปหายเงียบแล้วยิ่งไงรัฐมนตรีอยู่ทุกวันเนี้ยไม่มีคุณภาพอะไรยิ่งโครงการวัวล้ออะไรวัวล้านตัวโกหกไอ้พวกนี้รัฐบาลพวกนี้โกหกตั้งแต่กี่ยุคกี่สมัยป่านนี้โคล้านตัวที่จริงๆมันน่าจะถึงพวกผมพวกนี้โกหกเออบางทีบางครั้งวัวเนี่ยซื้อมาราคาหกเจ็ดพันเอามาแจกเกษตรกรนะมาตีราคาสองหมื่นสามหมื่นมันไม่ใช่ของพวกนี้ของพวกนี้มาโกหกกันเห็นเห็นดูแล้วรัฐบาลยุคนี้ไม่มีความจริงใจแก่ประชาชนคนที่จะแย่ที่สุดก็คือประชาชนเกษตรกรชาวไร่ชาวนาผมเคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่งว่าต่อไปเกษตรกรไทยเนี่ยชาวนาไทยเนี่ยจะต้องไปซื้อข้าวต่างประเทศกินแต่ทุกวันก็เกิดแล้วหนึ่งคนไทยเลี้ยงหมูคนไทยเลี้ยงวัวต้องซื้อเนื้อต่างชาติกินคุณเอาไปขึ้นห้างผมต้องไปซื้อคุณกินทุกวันเนี่ยเหลืออดเหลือกั้นสักวันหนึ่งจะเอาวัวไปปล่อยกินหญ้าที่หน้าทำเนียบรัฐบาลให้ดู